เป็นไงครับ ความรู้สึก
ตื่นเต้นครับ
<laughs> ตื่นเต้น นี่ยังไม่ขึ้นขาสั่นเลย
ตื่นเต้นจนเข้าห้องน้ำหลายรอบ
<laughs> เดี๋ยวมาชมกันจะรอดไหมวันนี้ นี่กูยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย เหนื่อยแล้ว กลับเลยได้ไหม
จักหน่อย
ไม่สั่นนะ
ผมขอถามคุณหน่อยครับ คุณมาทำอะไร
ครับผม ว่าไงครับ
คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
อยากกินกาแฟครับอยากกินกาแฟที่นี่ครับ
ไม่กินที่เซเว่นไม่ได้เหรอครับ
<laughs> กินได้
คุณต้องการอะไร
อรรถรสต่างกันครับ คุณไปทางไหนครับ
คุณต้องการอะไรหรือเปล่าครับ
ผมต้องการผมมากินบรรยากาศครับ รสชาติกาแฟ ไว้เป็นอีกเรื่อง
รสชาติไม่พูดถึงกินลูกอมยังขมเลย
ครับ <laughs> กูก็เมื่อยเหรอวะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มาฆ่า เอามา ลวงมาฆ่า
ไม่เคยยอมครับ แต่ว่าไม่จังไม่เจอสาวเลย
อะไร
ถ้าเจอสาวเนี่ย
โอ้
แรงจะขึ้นอีก 10% เลย
ใครสอนมึงเนี่ย
ต้องถือกล้องนะ
ไม่เกี่ยวนะ
เป็นไงครับ
ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหน ไม่ว่าแม่เป็นใคร มารับหนูด้วย หนูเหนื่อย
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
แทบช็อกผ่านซ้ำแหกมาแล้วครับไม่พักครับก็เดี๋ยวต่อขึ้นต่อเลยครับ
เขาบอกว่าทำไมไม่เอายาดมครับ
บอกเรียกรถพยาบาลดีกว่า เอามาเลย เอาแบบ เครื่องกระตุ้น
ปั๊มหัวใจแล้ว
ใช่ครับ ตอนนั้นต้อง
เฮ้ย
CPR เลยนะเดี๋ยวตอนเนี้ย
เขาบอกว่ามีแต่โลงมารอเลย
อ๋อนอนลงเลย
<laughs>
เดี๋ยวพาขึ้นไปชม
ต่อไปซ้ำอะไรครับ ได้ทำการบ้านมาไหมครับ
ส่งแม่ง เขาบอกซ้ำเลยสั่งแม่ง สั่งแม่งกูเอาอย่างแล้วกูเมื่อยกูบอกอย่างแล้ว
เร้าใจ ครั้งแรกกับยนตรกรรมพลังงานไฟฟ้า 100%โดยไม่ต้องชาร์จสัมผัสความเร้าใจใหม่ที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ม่วน เฮ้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  เฮ้ยมีหอดเพลงให้ฟังเว้ย ทั้งเมย์ทั้งมวล จักสิเมย์ให้จักสิมวล เป็นแต่ฟ้อนใส่เลย <laughs> ม่วนแห้ง ใกล้แล้ว
ใกล้เลยครับ
ใกล้ตายแล้วเนี่ย โอ้ กูมาทำไมกูมาทำอะไร ถ้าแม่ฟังอยู่ คิดถึงแม่กูคิดถึงแม่ ไม่ต้องโฟกัสขนาดนั้น
เจ้าเป็นยังไง
วิชาขี่กระปอมง่อยเล็กโวจักดิ โอ้
ย่างขึ้นมายังว่าเหนื่อยพ่อเตี๋ย
ลงปะ
ลง ลงจากเล็กนี่เตี๋ย
เออ
หรือว่าลงไปเลย
เอากูลงไปเลย คิดหอนแม่กูเด้ เออ แม่ยังดูบุนี่โอ้ โอ้เป็นยังไงน้องละ
ผมรู้สึกว่าธรรมชาติบำบัดผมนะครับ
บ่เป็นยังล่ะ
ตอนมาผมเจ็บท้องไง
โอ้เจ็บท้องบ่
พอมาถึงนี่ เศร้าเจ็บท้องเลย
เออ
ปวดขาเตี้ยน โอ้เนาะ
เออธรรมชาติบำบัด
เนาะ
ตอนมาเจ็บท้องครับ ตอนเนี้ยเจ็บขา
เนาะ
ไปเลยครับพี่ครับไปเลยครับ ถ้าพี่ไหวนะ ให้เจอเธอ ขอเดี๋ยวนะ
มีสัญญาณใช่ว่าจะแรงนะ ติ้วติ้วติ้วเลย แต่ว่าเดิน
เนี่ยเดินเองปวดน่องเลยถ้าปั่นจักรยานมาเป็นหน้าขา โอ้ยนั่งโอย
ไปดูไม่มีเหรอตอนอยู่ในน้ำ
แผ่น สุดๆที่ไหน ตรงนี้เหรอ ขาลงครับ ตอนนี้ลงจากยอดภูกระดึงแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา อีก1 นาที 5 โมงเย็นครับ ตอนนี้พวกผมก็เดินลงกัน เส้นทางว่างเปล่า ไม่มีใครเลย ไม่มีผู้ใด เขาแทบพัง ตอนนี้ก็เป็นขาลงนะครับ โอ้ โอ้โอ้ จักสิเมื่อยจักสิปวดขา ตอนนี้ขาสั่นปานลูกนกตกน้ำ
ขาขาดแล้ว
สั่นลิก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  โอ้
ขาสั้นปานหมาตกน้ำเหยียบปะหมาตกน้ำ
โอ้ นี่ก็สั่นโพด ยามลงก็ลงอุบาทอุโพโล จักสิมาเฮ็ดหยัง เบิ่งทางขึ้นพี่น้อง โอ้ เมื่อย บ่คือ บ่คือ ขึ้นแล้วก็ลงนี่ โอ้ เกือบช็อก
400 เมตร
<coughs> ซ้ำกกไผ่ หรือเปล่า 5 โมงเย็น ขึ้นตั้งแต่2 โมงเช้า ขึ้นไป ถึงผาลมสักแล้วก็ วกกลับ ตอนนี้8 ชั่วโมงครึ่ง31 กิโล กับอีก500 เมตร เฮ้ย อ่ะ เว้ย มันคือยางคือคนเมาเหล้าแท้ เป็นจังได
ตามธรรมชาติ
ขามันบ่มีแห้งสิคือจังได
ปล่อยมันไป
แต่ว่าเฮาว่าตัวนี่ทรงคือลูกหาบอยู่เด้ ลงดีๆเด้อ
อย่างหวั่นไม่ไหม ที่ลง
ว่าไป
ที่ตัวยางมาแล้ว
วิธีเดินลงทางลาดชัน คือถอยหลังครับ โอ้โห
ถ้าได้ยินเสียงผม ผมใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ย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  ถึงได้ไง
ถ้าได้ยินเสียงผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค่ำมืด กูถึงได้ไง ตอนนี้ก็มาถึง ที่พัก ไม่ใช่ที่พักสิครับ ต้องมาเอารถแล้วกลับบ้าน
จุดออกสตาร์ท
เงียบ ไม่มีใคร
แม้แต่คนรอเช็คชื่อก็ไม่รอ
6 โมงใครจะมารอ โห บ้าบอ
ไหปลาร้า
ใครลงมาตอนนี้ โอ้
เรื่องมันอีกหลายราย
หัวเข่ากูนี่สั่น โอ้โห
ต้องเช็คอะไรไหม
สุดยอด ดูครับ เอา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จบแล้ว